ชีวิตเมียคนขับรถเป็นแบบนี้แหละ อยู่กับรถ ลานจอดรถ มารีวิวต้นไม้แต่เขาจะย้ายแล้วตรงนี้เขาจะย้าย โล่งหมดแล้วว่าจะมารีวิวต้นไม้ซะหน่อย เจ็บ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  ไอ้หมาหยุด เอ้า นั่งลง หยุด โล่งโจ้งแล้วครับย้าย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  เขา นั่นจริงๆเหรอเนี่ย ฮะ เขาหยุด
ไป
ที่นี่อัน
หยุด
ที่ถึงต้องย้าย
โอ้ไม่รู้เขา เรากลับไปอยู่บ้านหรอกทำบ้านอยู่
อ๋อ เขาฆ่าเชื้อร้านเขาฆ่าเชื้อโควิด
ยังไม่หมดเหรออ๋อ
ที่น่ะ เขาก็เลยต้องหยุด
เราร้านเรา
มุดเข้าไป ไอหมาซน ไปกินน้ำ
ก็ไม่รู้เลย
อ๋อกินเศษ
ก็หมด
นี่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  เอ๊ะอยู่นิ่งๆมังตา อยู่นิ่งๆมังตา
อาบน้ำลงแต่น้ำมันไปอยู่กับไอ้หนุ่มพอดีเลย
อยู่นิ่งๆมังตา
ไอ้นี่ลง
ป้าดิมาเขาหายเอ็นก็ใช้กระเป๋าไว้ ถึงก็ไปซื้อน้ำซื้ออะไรไม่รู้แล้วมาถึงมาหายก็ออกข้าวอยู่
ปั๊ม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 ขาไม่ใช่เมีย
ก็พบแล้ว
<laughs> เอ้ยมา นี่นี่นี่ ไอ้สี่ตา
ถ้าไม่กี่วัน
ออกไปแล้วไปไม่บอกที โอ้โอ้โอ้ โอ้ไปไม่บอกทีเนาะ <laughs> ตายแล้วมันไม่เคยเจอมันไม่เคยพบ <laughs> มันไม่เคยพบ เนี่ยเอาไปหว่านแล้ว วันนั้นต้นนิดเดียวเนาะโตเอาไปหว่านแล้วยังไม่ขึ้นเลย ตายแล้วมือฉัน
อ่านจิกมัน
ไม่ปลูกตรงโน้นเลยตรงข้างหลังที่ไม่มีหานนู้น
บานขึ้นอยู่นี่มันขึ้นเองเว้ย
ยังมีหันอยู่เลยเหรอ
สองตัว หมาตัวนั้น
อืม